ราศีเมษราศีเดียวที่เดือนนี้ความรวยวาสนาโชคลาภจะพุ่งแรงแบบสุดๆฉุดไม่อยู่สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านมินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านจงน้อมรับเอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบแล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุแล้วเขียนคำว่าข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญและพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟังเพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมดที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายในสามวันเจ็ดวันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นสุดช็อกเผยความลับคำทำนายสามอาจารย์ดังสุดแม่นยำในเดือนสิงหาคมนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมษเมื่อหมอปลายพลายกระซิบลูกรักของท่านโยมได้เผยคำทำนายที่แม่นยำอย่างกับตาเห็นค่ะในเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีเมษถึงข่าวรวยมหาศาลเนื่องจากในเดือนสิงหาคมนี้มีดาวสองดวงหนุนทับดวงชะตาเปล่งพลังอันแข็งกล้าสนับสนุนและส่งเสริมให้ชาวราศีเมษด้วยพลังงานความดีที่สะสมมาทำให้ชาวราศีเมษชีวิตเปลี่ยนนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปค่ะไม่ว่าจะเป็นดวงดาวที่สนับสนุนชาวราศีเมษรวมไปถึงเหล่าเทพเทวาที่ตามองไม่เห็นได้เปิดทางและประทานพรให้ชาวราศีเมษจะได้รับแต่สิ่งที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องของโชคลาภก็ตามเมื่อหมอปลายพลายกระซิบได้เห็นนิมิตที่แม่นยำอย่างกับตาเห็นถึงกับพูดไม่ออกนะคะว่าในเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีเมษนั้นคือราศีเดียวค่ะที่ดวงพุ่งแรงแบบสุดๆท่านยมยังได้บอกอีกนะคะว่าชาวราศีเมษนั้นเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเหล่าพวงเทพจะเป็นราศีที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ตกอับได้ไม่นานก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและเมื่อดวงดาวสองดวงในจักรวาลก็จะมีคนคอยช่วยเหลือและคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนชีวิตจะเจอกับอุปสรรคมากมายสักแค่ไหนก็จะผ่านพ้นไปได้ โคจรสนับสนุนชาวราศีเมษ ยิ่งทำให้ดวงโดดเด่นมีพลังงานดีๆ ที่สนับสนุนชาวราศีเมษอย่างเต็มที่ค่ะ คำทำนายของหมอปลายพลายกระซิบ ยังตรงกับสองอาจารย์ดัง หมอช้างและหมอลักษณ์ฟันธง ว่าเมื่อดวงดาวสองดวงได้โคจรพร้อมกัน คือสิ่งมหัศจรรย์และน่าประหลาดใจ ที่สนับสนุนให้ชาวราศีเมษ จะเจอกับปาฏิหาริย์อย่างน่าประหลาดใจค่ะฟันธงได้เลยนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ ชาวราศีเมษนั้นดวงรุ่งพุ่งขึ้นแรง แบบสุดๆ สิ่งไหนที่จะทำให้เจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้าง ที่คอยกลั่นแกล้ง หรือว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ก็จะหายในวงจรของชีวิต ของชาวราศีเมษค่ะชาวราศีเมษจะได้พบเจอกับความสมหวัง อิทธิพลของดวงดาว ได้โคจรพร้อมกันสองดวง มีพลังที่แข็งแกร่ง ส่งเสริมให้ชาวราศีเมษได้รับพลังงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อดาวอาทิตย์ได้โคจรพร้อมกับดาวพฤหัสบดี การโคจรในครั้งนี้ ให้ชาวราศีเมษยกมือนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าสาธุสามครั้ง จะสร้างปาฏิหาริย์ให้กับชาวราศีเมษอย่างแน่นอนค่ะ ดาวอาทิตย์โคจรในครั้งนี้ เป็นการส่งเสริมให้ชาวราศีเมษในการที่จะเป็นผู้นำ ให้มีอำนาจและวาสนา มีเกียรติยศศักดิ์ศรี สามารถทำให้ชาวราศีเมษนั้น เป็นคนที่มีอำนาจ เป็นผู้นำ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะที่ต่ำต้อยสักแค่ไหน ก็จะมีคนคอยผลักดัน ให้เป็นคนที่มีอำนาจและวาสนาเพราะการโคจรของดวงอาทิตย์ที่จะส่องแสงอันเจิดจ้า เหมือนกับดาวพระอาทิตย์ส่งเสริม ชาวราศีเมษรวมไปถึงการโคจรของดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งโชคลาภความรู้การศึกษา การเรียนรู้และความสำเร็จในชีวิตค่ะ ส่งเสริมให้ชาวราศีเมษมีอิทธิพลในเรื่องของโชคลาภ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตจากโชคลาภไม่ว่าชาวราศีเมษจะปิดตาจับหลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็จะเข้าหาอยู่ดี เรียกได้ว่าในเดือนสิงหาคมนี้ ดวงดาวจะส่งเสริมชาวราศีเมษจะไม่มีความเดือดเนื้อร้อนใจในชีวิตอีกต่อไปค่ะ ชีวิตจะผ่านอุปสรรคทั้งหลายด้วยความสามารถของชาวราศีเมษเอง รวมไปถึงเทวดาจะเปิดทางชี้ทางให้ชาวราศีเมษให้ประสบผลสำเร็จได้ง่าย สิ่งที่น่าเหลือเชื่อแต่ก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เป็นเด็ดขาดนะคะ เพราะความเชื่อและศรัทธาเท่านั้นที่จะสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นจริงกับชาวราศีเมษค่ะ อันที่น่ามหัศจรรย์ใจและประหลาดใจมากที่สุด ถึงคราวแล้วดวงจะเปิดดวงจะปัง ชีวิตจะหลุดพ้นจากวิบากกรรม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน หรือว่าการเงิน โรคภัยไข้เจ็บก็จะหายดังปลิดทิ้ง ฮือฮาทั่ววงการหมอดู เมื่อหมอปลายพลายกระซิบได้เห็นนิมิตที่แม่นยำ อย่างกับตาเห็น ถึงกับอ้าปากค้างและสิ่งที่จะกล่าวมานั้น มันคือเรื่องจริง และน่ามหัศจรรย์นะคะ เมื่อได้ฟังแล้วตัวของท่านนั้นจะประหลาดใจ เพราะในคลิปนี้จะเผยถึงความลับ การทำนายที่แม่นยำอย่างกับตาเห็น เมื่อดาวหลายดวงได้โคจรในตำแหน่งหมอลักษณ์ ถึงกับพูดไม่ออก เพราะในหนึ่งร้อยปีจะมีเพียงหนึ่งครั้งค่ะ ถึงการโคจรของดวงดาวที่แปลกประหลาด และมหัศจรรย์ จะเปลี่ยนชีวิตของคนทั่วสารทิศอย่างทันตาเห็น สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือสิ่งที่ดี และสิ่งมหัศจรรย์ เมื่อหมอดูทั่วสารทิศได้ทำนายออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าคำทำนายนี้อ้างอิงจากตำราโบราณโหราศาสตร์ไทย และการโคจรของดวงดาวเป็นหลัก ตัวของท่านนั้นจะมีดวงที่จะได้ปลดหนี้ปลดสิน ดวงชะตามหาโภคทรัพย์ วิ่งเข้าหาดั่งปาฏิหาริย์ ประตูเงินประตูทองได้เปิดขึ้นแล้ว คลื่นพลังแห่งบุญได้เข้ามากระแทก ตัวของท่านแบบจุกๆและชีวิตหลังจากผ่านคืนนี้ไป ภายใน สามวัน เจ็ด วัน เตรียมตัวถูกหวยรางวัลใหญ่ เพราะว่าดวงชะตาโดดเด่นมาแรง แสดงความยินดีกับท่านผู้ที่มีบุญบารมีกันทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงชะตา และวาสนาของผู้ที่มีพลังแรงศรัทธา ผู้ที่มีคลื่นแห่งพลังบุญ ถึงคราวแล้วที่ตัวของท่านนั้นจะบอกลาความจน ดวงชะตาฟ้าลิขิตไว้แล้ว ขอให้ท่านนั้นถูกหวยรางวัลใหญ่ จะได้เงินล้านมากองอยู่ตรงหน้า จะมีโชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาเยือน จากการถูกหวยได้เงินล้านแบบงงๆ อย่างแน่นอนค่ะเพราะดวงการเงินขึ้นแรงมาก หนึ่งร้อย ปีจะมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ เมื่อได้เปิดตำราโบราณที่ทุกคนให้ความเคารพและนับถือ ได้ทำนายถึงดวงชะตาและวาสนาของตัวท่านนั้น เป็นคนที่มีบุญญาธิการสูง จะมีเหล่าพวงเทพเทวดา คอยปกปักรักษา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็น จะเข้ามาหนุนนำ โดยจะทำให้ตัวของท่านนั้น มีดวงชะตามหาโภคทรัพย์มีดวงชะตาเศรษฐี และนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าบุญและกุศลของตัวท่านแท้ๆค่ะ ที่จะมีโชคลาภลอยพุ่งชนตัวของท่าน แบบที่ไม่ทันได้ตั้งตัว ถึงเวลาที่ดวงจะเปิดดวงจะปังกับเขาแล้ว หลังจากนี้หลังจากที่ตัวของท่านนั้น ได้อดทนอดกลั้นสู้กับปัญหาหลายๆอย่าง หลายๆประการ เรียกได้ว่าชีวิตทั้งหมดทั้งเหนื่อย ทั้งหนักทั้งหนาเสียเหลือเกิน เพราะว่าก่อนหน้านี้จะมีดวงดาวหลายๆดวงค่ะ ที่โคจรเสียหลักโคจรผิดทิศผิดทาง ทำให้ดวงชะตาของตัวท่านนั้น แตกหักเป็นรอยแยกที่ใหญ่หลวง และนับจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ ราหูคล้ายทรัพย์ นั่นก็แปลว่าตัวของท่านนั้นจะได้รับพลังงานที่ดี เข้าสู่ชีวิต พลังงานแห่งแสงความดี จะฉายเข้าสู่ชีวิตดั่งแสงสปอตไลท์ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รับการแก้ไข โชคลาภจะเข้ามาแบบรัวๆ และเมื่อดวงอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริ ที่หมายถึงอุปสรรคและปัญหา เรื่องหนี้สินศัตรูของตัวท่าน ได้ย้ายออกไป ก็แปลว่าศัตรูจะแพ้ภัยตัวเอง อุปสรรคและปัญหาหลายๆอย่าง จะหายไปและจะส่งผลดีกับเจ้าชะตา ก็นับว่าจะทำให้ชีวิตของตัวท่านนั้นกลับมาเฉิดฉายรุ่งเรืองได้อีกครั้ง เพราะปัญหาหนักๆอุปสรรคใหญ่ๆ ที่ตัวของท่านนั้นที่ได้พบเจอก่อนหน้านี้ จากนี้ต่อไปก็จะคลี่คลายได้มากขึ้น และเมื่อดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน โคจรเข้าสู่ราศี ซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ ในดวงชะตาก็จะทำให้สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหญ่ๆ และความน่ายินดีหรือว่าช่วงเวลาที่ดี จากนี้จะมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ความสมหวังจะเข้ามา จะเกิดความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภ จะมีโชคดีในเรื่องของเงินเงินทองทอง เข้ามาในหลายช่องทางค่ะ จากช่องทางใหม่ๆเข้ามามากมายยิ่งขึ้นกว่าเดิม ถึงเวลาที่จะเป็นช่วงของการเงินเจ้าชะตากลับมาโดดเด่นและเฉิดฉายนะคะ เนื่องจากดาวพุธย้ายคู่กับดาวศุกร์จุติที่จะทำให้ตัวของท่านนั้น โดดเด่นและก็จะมีมุมสัมพันธ์ที่ดีกับดวงดาวค่ะเมื่อดาวพฤหัสบดีดาวแห่งวาสนาของตัวท่านนั้น จะได้เริ่มต้นสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ในเมื่อดาวศุกร์ดกโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนมหาสุข ที่หมายถึงความสุขความเจริญรุ่งเรือง ความสมหวังในชีวิต ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านนั้น จะมีโอกาสเก็บเกี่ยวความสำเร็จ ทั้งในเรื่องของทรัพย์สินหลัก หลักทรัพย์ครอบครัว อีกบางคนอีกบางท่าน ก็จะได้ขยับขยายฐานะความเป็นอยู่ ให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ในช่วงเวลาต่อมาหลังจากนี้ จึงถือว่าดวงชะตาของตัวท่านนั้น มีแต่ความสุขความเจริญมากขึ้น และต่อจากนี้หลายๆท่านจะได้รับสิ่งดีๆ สิ่งที่ดีงาม เข้ามาในชีวิต และสิ่งที่ตัวของท่านนั้น ควรที่จะระมัดระวัง คืออย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆ คนที่ไม่สุจริต เพราะจะทำให้ตัวของท่านนั้น เสื่อมเสียชื่อเสียงเสียโอกาส ในชีวิตก็เป็นได้ค่ะ อาจจะเสี่ยงขึ้นโรงขึ้นศาลได้ ดวงการงานถือว่าเป็นเรื่องของการโชคดีนะคะ ของตัวท่าน เพราะจะมีดาวเจ้าเรือน การเงินจะโดดเด่นและเฉิดฉาย ได้ตำแหน่ง จะได้รับพลังงานจากดาวพุธ แล้วก็ดาวศุกร์ ได้ตำแหน่งแห่งสุภะ นั่นก็แปลว่าอะไรที่เคยยาก อะไรที่เคยมีปัญหา มีอุปสรรคในหลายอย่าง ก็ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่มันง่ายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ และถ้าหากว่าตัวของท่านนั้น ที่เคยทุกข์ยากลำบาก และเหน็ดเหนื่อยมาอย่างไร เมื่อดาวอาทิตย์ย้ายจากการเล็งดวงชะตา ตัวของท่านนั้นจะทำให้ปัญหาที่เคยหนัก ภาระที่เคยใหญ่ ที่เคยมีก็จะอ่อนกำลังลงไป และตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ และเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสม ในเรื่องของการลงทุน การเปิดกิจการขยับขยายธุรกิจที่เล็กๆให้เจริญเติบโต จากธุรกิจที่เล็กให้เติบโตและยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงการเดินทางพบปะเจรจาใดๆ ก็ถือว่าในช่วงนี้ก็จะมีผลประโยชน์มีลาภผลเข้ามาอย่างมากมายค่ะ สำหรับราศีของตัวท่านนั้น เมื่อดาวนพเคราะห์ย้ายครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้ดวงชะตาของตัวท่านนั้น เข้าสู่ดวงชะตามหาโภคทรัพย์ เป็นดวงชะตาที่โดดเด่นมากที่สุด ในรอบ หนึ่งร้อย ปีที่รอคอยค่ะ หนึ่งร้อย ปีนี้กำลังจะมีข่าวดีเข้ามาในชีวิตนะคะ โดยเฉพาะผ่านช่วงเดือนนี้ไปแล้ว ดวงชะตาของตัวท่านนั้น ก็จะย้ายจากฐานปกติ เป็นฐานดวงมหาโภคทรัพย์ ดวงมหาเศรษฐี สิ่งใดก็ตามที่ตัวของท่านนั้น ได้ตั้งใจและปรารถนา ที่จะได้บ้านหลังใหญ่ รถคันใหม่ที่สวยหรู ฐานะมั่งมีและมั่นคง ได้จับเงินแสน เงินล้าน เงินก้อนโตอย่างมหาศาลในเร็วๆวันนี้ค่ะ ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับวาสนาของตัวท่านแล้ว ถึงคราวแล้วที่ชีวิตจะเปลี่ยนครั้งใหม่ เพราะบุญเก่าเทวดาหนุนนำ ชี้ทางประทานพรให้แก่ตัวของท่าน ทุกๆคนให้ชีวิตนั้น บอกลาความจนนะคะ เพราะเป็นคนที่มีโชคลาภ เป็นคนที่มีความโชคดี ในเรื่องของเงินเงินทองทอง หมอดูหลายสำนักต่างก็ทำนายทายทักออกมาเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า หลังจากสิ้นเดือนนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของท่านนั้น คือดวงชะตาเงินดวงชะตาทอง จะดึงดูดสิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาหา ชีวิตของท่านนั้น หลังจากนี้เป็นต้นไป อุปสรรคและปัญหาต่างๆ รวมไปถึงความทุกข์ยากลำบากใจต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ก็จะละลายหายสิ้นไปหมด หรืออาจจะมีบางเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็จะทุเลาเบาบางลงไป หลังจากนี้เป็นต้นไปชีวิตของตัวท่านนั้น ก็จะมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ประสบแต่ความสำเร็จในหน้าที่การงานและเงินทอง สิ่งใดที่เคยติดติดขัดขัดก็จะละลายหายไปจะสมหวังทุกประการค่ะ โชคลาภและสิ่งที่ดีจะเข้ามาหา โดยรวมแล้วดวงชะตาของตัวท่าน ในปีนี้การเงินการงานโชคลาภวาสนา และในเรื่องของเงินเงินทองทอง คือดีขึ้นมากแบบทวีคูณเลยก็ว่าได้ค่ะ เมื่อดวงเปิดแล้วจะหนีให้ตายก็หนีไม่พ้น จากความร่ำรวยแน่นอนนะคะเมื่อหมอปลายได้เปิดนิมิตที่แม่นยำอย่างกับตาเห็น อุปกรรมเก่าที่ตัวของท่านนั้น ขอบอกได้เลยนะคะว่า ดวงชะตาของตัวท่านนั้นกำลังจะหลุดพ้นจากวิบากกรรม วิกฤตกำลังจะหลุดพ้น วิบากกรรมทางด้านของการงานการเงิน จะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ไข้เจ็บจะหายไปเพราะดวงชะตาพลิกค่ะจากร้ายกลายเป็นดี จากชีวิตที่เคยอับเฉา ให้กลายเป็นรุ่งเรือง จากเรื่องการเงินที่เคยติดติดขัดขัด และฝืดเคือง ก็จะกลับกลายเป็นมีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ ก็เพราะว่ากองบุญเก่าที่ตัวของท่านนั้น ได้สะสมตั้งแต่อดีตชาติปางก่อน ตามมาคอยหนุนนำ ดวงชะตาเพราะว่าบุญเก่าของตัวท่านนั้น เคยร่วมสร้างเคยร่วมบำรุงพระพุทธศาสนา ในการสร้างวัดวา สร้างโบสถ์สร้างกุฏิ ที่พักสำนักสงฆ์ต่างๆ และท่านยังเคยได้บริจาคทำบุญทำกุศลกับคนยากไร้นะคะเพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นได้หลุดพ้นจากความทุกข์ยาก จึงทำกองบุญ บุญนี้จัดว่าเป็นกองบุญสำหรับคนที่มีบุญวาสนา และตัวของท่านนั้นยังได้บริจาคค่าน้ำค่าไฟ ให้แก่วัดวาอาราม ซึ่งเป็นบุญที่ใหญ่หลวงที่จะทำให้ตัวของท่านนั้น จะเป็นเศรษฐีเงินล้าน มีกินมีใช้ไม่หมดไม่สิ้น จนสามารถที่จะลืมตาอ้าปาก และมีหน้ามีตาในสังคมได้ค่ะดวงตาของตัวท่านนั้นจะดึงดูดกระแสเงินสดให้เข้ามาหา มีดวงที่จะมีโชคมีลาภ มีเกณฑ์ที่จะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ได้จับเงินล้านก้อนโต จะมีเงินมากมายมากองอยู่ตรงหน้า อย่างแน่นอนนะคะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสิ่งต่างๆทั้งในดวงชะตาการงาน ดวงชะตาการเงิน และในเรื่องของสุขภาพ เรื่องของความรัก และในเรื่องของการเสี่ยงโชค เรื่องของความร่ำรวย เรียกได้ว่าเป็นโคตรมหาเศรษฐี มีเงินมากมายเหลือเก็บ ก็เพราะว่าฐานดวงชะตาของตัวท่านนั้น ไม่ได้อยู่ในส่วนของดาวนพเคราะห์อีกต่อไปแล้วนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ม่านหมอกที่เคยปิดบังดวงของตัวท่านอยู่ มันได้จืดจางและละลายหายสิ้นไปหมดแล้ว สำหรับตัวของท่านนั้น เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่น่ารักพูดจาไพเราะ จึงเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้าง เป็นที่รักของคนที่ได้พบเห็น และมีความโดดเด่นในเรื่องของหน้าตา และกิริยามารยาท สิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่เป็นดวงมหาเสน่ห์ที่ติดตัวท่านมาตั้งแต่เกิดนะคะสำหรับเจ้าชะตาทั้งหลายในเดือนนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นเวลาที่เจ้าชะตาทั้งหลาย ดวงชะตาของตัวท่านจะค่อยๆดีขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจค่ะ เพราะบรรดาดวงดาวหลายดวงทั้งหลาย ก็ยอมที่จะออกจากตำแหน่งมรณะ แล้วมาชุมนุม และรวมตัวกันในตำแหน่งสุภะ นั่นก็จะทำให้ตัวของท่านในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสุข ความสมหวังความดีงาม จะเข้ามาในชีวิตจึงถือว่าจากนี้ไป เป็นเวลาที่ประตูบุญได้เปิดขึ้นแล้ว และดวงดาวทั้งหลายนั้นจะโคจรเพื่อหนุนโอกาสดีๆ ให้เจ้าชะตามีข่าวดีเข้ามาในชีวิต และสำหรับการโคจรเคลื่อนย้ายราศีของดวงดาวทั้งหลาย จะส่งผลอย่างมีประสิทธิภาพกับดวงชะตากับชีวิตของตัวท่าน ก็ถือว่าเป็นจังหวะและเวลาที่หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของตัวท่านนั้น จะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าสู่ทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น ก็ว่าได้นะคะ เดิมทีจากเนื่องจากบรรดาดวงดาวน้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวง ดวงดาวทั้งหลายก็กำลังเล็งราศีย้ายเข้าสู่ตำแหน่งที่ดีค่ะ จึงถือว่าอะไรที่เคยยากอะไรที่เคยหนัก อะไรที่เคยเหนื่อยและลำบากใจ จากนี้ไปจะเป็นเรื่องง่ายดายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ในช่วงเวลานี้ก็จะปรากฏว่ามีดวงดาวหลายดวงที่โคจรถอยหลัง และในบางท่านในช่วงนี้จะเคลื่อนตัวค่อนข้างที่จะช้า แต่ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายเยอะแยะค่ะ เพราะถือว่าน่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนหลายท่านใน สิบสอง ราศียังไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เจ้าชะตาในเดือนนี้ก็ยังเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเหล่าเทพเหล่าเทวดาทั้งหลายที่ตามองไม่เห็น จะมีเกณฑ์ได้โชคลาภ ถือว่าเป็นจังหวะเวลาของตัวท่าน ความสมหวังจะเข้ามาในชีวิต ด้วยมุมการโคจรของดวงดาวนั่นเองค่ะถือว่าจะมีสิ่งที่ดีสิ่งที่งามเกิดขึ้นกับเจ้าชะตานะคะ สำหรับตัวของท่านนั้นเป็นคนที่รักใครแล้วรักจริง ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนที่ตนรัก แต่ถ้าได้เกลียดใครเข้าแล้ว ก็จะเกลียดจนเข้ากระดูกดำเลยก็ว่าได้ ชนิดที่ว่าผีไม่เผาเงาไม่เหยียบ สำหรับตัวของท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากพอสมควรค่ะเรื่องของการเงินค่อนข้างจะชัดเจน จะมีโอกาสจะสมหวังสมดั่งใจ คนในครอบครัวก็จะอยู่เย็นเป็นสุข ตามโบราณนะคะ ได้กล่าวเอาไว้ว่า เมื่อดาวโคจรได้ตำแหน่งทุกๆคนที่ได้ฟังคลิปนี้ ในราศีนี้มักเป็นคนที่มีความมั่นใจและเชื่อมั่นในตนเองสูง ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหาใดๆ จนกว่าจะประสบผลสำเร็จตามที่ต้องการ เป็นคนที่รักเพื่อนฝูง มีบุคลิกภาพเป็นกันเอง เป็นคนที่รักเพื่อนและชอบสนุกสนานร่าเริง ไม่ชอบเอาเปรียบใคร และไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบได้ง่ายๆเช่นเดียวกัน ในบางเวลาตัวของท่านนั้น ก็จะมีมุมเป็นเด็กในสายตาของคนอื่นค่ะ เป็นคนมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ แต่ก็เป็นคนที่จริงจังกับชีวิต เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต คบได้ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร สำหรับตัวของท่านนั้นเป็นคนที่รักสันติสุข ถ้าหากว่ามีความทุกข์หรือเรื่องกังวลใจก็จะเก็บเอาไว้ในใจ ไม่แสดงออกมาให้ใครเห็นได้ง่ายๆนะคะสำหรับตัวของท่านนั้นยังเป็นคนที่ให้คำปรึกษากับคนอื่นได้เป็นอย่างดี ในหลายๆเรื่องหลายๆปีที่ผ่านมา ชีวิตของตัวท่านนั้นได้เจอกับมรสุมลูกใหญ่พัดผ่านเข้ามา ในบางครั้งชีวิตตัวของท่านนั้นจะทำอะไรก็จะมีอุปสรรคและปัญหา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาครอบครัว การงานและเรื่องของความรักส่วนในหนึ่งอาจจะเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวร อดีตชาติของตัวเอง ขอให้ตัวของท่านนั้นคิดอยู่ในใจเสมอนะคะว่าเขามาเพื่อที่จะถ่วงเวลา เพราะต้องการบุญกุศลจากเรา ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำบุญทำทาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร และหมั่นสร้างกรรมดีทดแทนค่ะ จะได้เป็นการเปิดทางให้การดำเนินชีวิตของตัวท่านนั้นดีมากยิ่งขึ้น ชีวิตของตัวท่านที่ผ่านมาผ่านความตายมาตั้งแต่เด็ก ถึงแม้บางคนจะเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย แต่ก็เป็นเสาหลักอยู่ดีนะคะ ชีวิตต้องแบกรับกับความยินดี เพราะมีความสุขที่ได้ทำเพื่อคนอื่น ทำเพื่อครอบครัว คนที่ท่านรัก สำหรับตัวของท่านนั้นมีศักดิ์สิทธิ์ความคุ้มครองอยู่เสมอค่ะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องร้ายๆ ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เพราะเป็นคนที่ไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ถึงจะไม่ได้ร่ำรวยแต่ก็รวยน้ำใจนะคะ จะเป็นผู้ที่ให้มากกว่าผู้ที่รับอยู่เสมอ หลังจากที่ราหูย้ายโคจรสถิต ราศีจะส่งผลให้การงานการเงิน ที่เคยขัดสนและฝืดเคือง ก็จะกลับมาราบรื่น มีโอกาสมีรายได้เข้ามาหลายช่องทาง จากช่องทางใหม่ๆเข้ามาอย่างเพิ่มพูน การเงินจะประสบผลสำเร็จ ค้าขายหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทอง หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสำหรับตัวของท่านนั้น ถ้าคิดดีทำดีด้วยดาวประจำตัวโคจร ได้รอบ สามสิบ ปี จะช่วยประคับประคองค้ำจุนหนุนนำให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง จะมีโอกาสที่ชีวิตจะมั่นคง ท่านใดที่หวังจะมีรถคันใหม่ป้ายแดง หรือว่าบ้านหลังใหญ่ ก็จะมีเกณฑ์สำเร็จ เงินทองจะเข้ากระเป๋า จะมีโอกาสจะได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง จะมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยรางวัลใหญ่ รางวัลที่หนึ่ง จะได้จับเงินล้าน เรื่องของหนี้สินตัวของท่านนั้นก็จะสามารถปลดหนี้ปลดสินได้ แต่สิ่งที่ตัวของท่านต้องทำในเดือนนี้นั้นนะคะ ก็คือหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ หรือว่าทำโรงทานเกี่ยวกับน้ำ จะช่วยเสริมดวงชะตาในเรื่องของการเงิน ให้ไหลลื่น ชีวิตจะมีแต่ความสุขกายและสบายใจ ไปที่ไหนก็จะมีแต่คนรักคนเมตตา และเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้นได้ทำบุญหรือทำทาน ไม่ว่าบุญนั้นจะเล็กหรือว่าใหญ่ ให้ตัวของท่านนั้นน้อมจิตอธิษฐาน อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ที่ตัวของท่านนั้นได้เคยล่วงเกินค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในภพชาติไหน ให้ตัวของท่านนั้นได้ล่วงเกิน ส่งผลบุญกุศลให้กับคนที่มาทวง ไม่ให้ชีวิตของเราพบเจอกับความเจริญ ราศีของท่านนั้นจะมีความร่ำรวยและมีความมั่นคง และมั่งคั่งทางด้านการเงินและการงาน ในตลอดไปนะคะ เกิดขึ้นจากหลากหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นดวงดาวที่ว่าจะเสริมโอกาสในด้านของหน้าที่การงาน หรือความสามารถเฉพาะตัว ถึงอย่างไรก็ตามควรที่จะระลึกอยู่เสมอค่ะว่า ความสำเร็จทางด้านการเงินและการงาน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงดาวแค่เพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ยังจะต้องพึ่งพาความขยันและหมั่นเพียร การวางแผนที่ดีและมีวินัยในเรื่องของการเงิน และการใช้ชีวิตร่วมด้วยแต่การที่จะมีดวงที่ดีและมีโชคเข้าข้างในชีวิตนั้น สามารถเป็นแรงขับเคลื่อนและแรงผลักดัน ให้เราประสบผลสำเร็จได้ไวและมากขึ้นนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ถ้าหากตัวของท่านคนใดได้ฟังคลิปนี้จนจบนะคะ แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นแรงผลักดัน เพื่อให้สาธารณชนทุกทิศทุกทาง ได้รับรู้และได้รับฟัง เพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลอันใหญ่หลวง เพื่อให้บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวง จงดลบันดาลให้ตัวของท่านนั้น พบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง เงินไหลนองทองไหลมาไม่ขาดสาย ร่ำรวยเป็นเศรษฐี โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง อย่าเข้ามาหาชีวิตเลย ศัตรูของเราให้แพ้ภัยตัวเอง มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ที่ทำไปตลอดทั้งปีนี้นะคะ มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ